แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่กูสุกคนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ามามื้อนี้สาวปลาสิมาพามากิน แนวแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดเคยกินนี่จ้ะลาบเทาใส่หัวหอยพี่น้อง มา แซ่บๆนำกันกับสาวปลาจ้ะ นี่ คำแรกแหกมันนะ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา เฮ็ดเองแซ่บเอง บ่มีผักกินกับเลยพี่น้อง กินกับผักหยังลาบเทา แล้ว เดี๋ยว อีญาได้เทามาให้ สาวปลาก็เลยจัดเลย หอยเน้นๆเลยจ้ะ เน้นหอย กินหยังบำรุงอันนั้นใช่ไหม บ่ได้เอาส้อมมานำ ถืกบักพริก บักพริกใส่เผ็ด อ๋อ พี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ เมนูมื้อนี้ก็แซ่บ บ่อยากหมดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำเบิดละจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า